ครับ
เราปั้นหุ่นเป็นรูปมังกรอะไรอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ครับ
ฝึกเองหรือใครสอนลูก
อาจารย์ครับอาจารย์เขาก็สอนให้เป็นครับ
แล้วโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรลูก
ก็เป็นอาจารย์สอนเครื่องปั้นแหละครับเพราะช่างปั้นมีน้อยมากครับตอนนี้มีมีน้อยมาก
เหรอ
ผมชื่อเด็กชายธีรศักดิ์ชิมเชิดครับอายุสิบสี่ปีเรียนอยู่โรงเรียนบ้านแก่งชัดชววิทยา จังหวัดนครสวรรค์ครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะลูก
ชื่อยามครับ
ชื่อน้องยาม
ยาม
ภารกิจท้าทายความสามารถของน้องยามเนี่ยมีอีกหนึ่งอย่างครับ เราท้าทายเขาสร้างผลงานศิลปะจากดินปั้น เป็นรูปทรงงานศิลปะ
ครับ
ทีมงานให้เวลาเต็มที่ครับหกชั่วโมง
เฮ้ย เฮ้ย
พิฆเนศครับ โอ้โห
โอ้ แล้วความฝันวันนี้ล่ะลูกอยากได้
แป้นให้โรงเรียนครับ
แป้น
แป้น
ใช่เพื่อ
แป้นปั้นเนี่ยให้โรงเรียน
ครับเพราะว่าแป้นของโรงเรียนเนี่ยมันเก่ามากแล้วครับ
อ๋
ครับ
เวลาปั้นมันก็ไม่ดีมันก็โยกเยกบ้าง
อ อ๋อ
แต่ก็เลยอยากได้แป้นใหม่ให้น้องๆที่โรงเรียนมาฝึก
อ๋อ
โอ้ยนี่ เผื่อแผ่ไปถึงน้องแล้ว
ทางคณะกรรมการครับที่เราให้ยามมาซูเปอร์เทนอีกครั้งเพราะว่าวันนี้เนี่ยเขามาขอความฝันเพื่อผู้อื่น ดังนั้นเนี่ยรายการก็เลยอยากสนับสนุนเต็มที่นะครับแต่ว่าโจทย์ของเราเนี่ยต้องยากขึ้นนะเพราะว่า
ครับ
แน่นอน
วันนั้นที่เขามาเนี่ยเขาเรียนประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมลูกในการขึ้นรูปประมาณเดือนหนึ่งวันนี้มาซูเปอร์เทนโจทย์จะยากขึ้นนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ถ้ายามไม่มั่นใจ กลับนครสวรรค์ได้ก่อนนะลูก
มั่นใจครับมั่นใจ
สู้ไม่สู้
สู้ครับ
สู้ครับ เข้าสู่ภารกิจสุดท้ายของน้องยาม โจทย์นี้เราให้สร้างสรรค์งานปั้นที่ไม่เคยปั้นมาก่อน
อืม
ให้เวลายามสิบชั่วโมง
โอ้ย
สิบชั่วโมงครับ โจทย์ที่ทีมงานให้กับน้องยามคือ ให้เขาปั้นประติมากรรมนูนสูง เตรียมดินไว้จำนวนมากครับและนี่คืออุปกรณ์ในการปั้นนะครับ
อ๋อใช่ใช่ครับ
ยามเริ่มทำอะไรก่อนลูก
คือแปะให้เต็มกระดานนะแปะดิน
เออนี่คือจะเอาดินแปะให้เต็มกระดานก่อนนะครับเป็นเฟรมที่เราเตรียมไว้ให้ครับ
มาอีกแล้ว อีกแบบเลยนะใช่
ยามบอกกับพี่ทีมงานว่าอยากใช้งานชิ้นนี้ในการฝึกฝีมือยามอธิบายลูกทำไมถึงเลือกสร้างสรรค์งานชิ้นนี้ครับ
เพราะว่าผมปั้นดินด้วยนะครับ
ครับ
แม่ธรณีน่ะ เขาเป็นสิ่งที่เราเอามาปั้น
ครับ
พอใช้ปั้น
อ๋อเขาตีความว่าแม่ธรณีเนี่ยคือกำเนิดของดิน ก็เลยนำมาใช้ในการปั้นใช่ไหมลูกแล้วลวดลายต่างๆเนี่ยได้แรงบันดาลใจจากอะไรลูก
ไปวัดร่องขุนครับ
ครับนี่คือพยายามจะจะล้อศิลปะของวัดร่องขุ่นใช่ไหมลูกตรงไหนยากสุดลูก
เป็นระดับการไล่ระดับ
ครับอ๋อต้องมองด้านข้างครับ
ระดับ
ต้องมองด้านข้าง
สูงกลางต่ำ
ครับ คือระดับที่สูงสุดก็คือระดับของแม่ธรณี
ครับ
แล้วก็จะเป็นไล่ระดับมาแล้วก็มีลวดลายใช่ไหมลูก
ใช่
งานชิ้นนี้กับงานสองชิ้นก่อนหน้านี้ความยากง่ายต่างกันยังไงลูก
ก็คือลายที่ใส่ลงไปกับการไล่ระดับบางทีมันแตกต่างกันเราก็ต้อง
ครับ
ไล่ให้มัน สมดุลกันดูสมส่วน
ครับท่านคณะกรรมการครับและทีมงานบอกว่าที่สำคัญเนี่ยเขาไม่มีแบบนะครับ เขาศึกษาแบบก่อนแต่เวลาปั้นเนี่ยปั้นจากความทรงจำแล้วก็จินตนาการครับ และนี่คือผลงานของเด็กอายุสิบสี่น้องยามครับ เก่งมากลูก ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ